ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการอบรมพระวิปัสสนาจารย์รุ่นที่ห้าสิบสามประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ
อานนท์ใช่ไหม อานนท์ เบอร์เจ็ดสิบเก้า
เจ็ด ถึง หกสิบแปด
มีอาสนะ
นะ
เจ็ดเก้า
ของศูนย์วิปัสสนาเคลื่อนที่แห่งประเทศไทยวัดสุวรรณประสิทธิ์
ดูไว้แปดสิบ แปดสิบสี่แปดสิบ
นี้เป็นบนศาลา อเนกประสงค์หรือศาลาหลังใหญ่ศาลาสวดมนต์ทำวัดสำหรับ โครงการอบรมพระวิปัสสนาจารย์ทุกๆรุ่นนะก็จะจัดตรงนี้ตอนนี้กำลัง เรียงรายชื่อเรียงเลข
ก็ยังยังไม่นิ่ง
ลำดับพรรษา
นะครับเพราะว่า
ลำดับพรรษาของพระคุณเจ้าที่เข้ามาอบรมพระวิปัสสนาจารย์
ก็มีมาเรื่อยๆว่าเราจัดเป็นรูปแบบก่อน ว่าเดี๋ยว
รุ่นที่ห้าสิบสอง
เราก็ ที่ถึงวันที่หกวันที่หกวันที่เจ็ด
รุ่นที่ห้าสิบสาม
เราก็เดินทาง นะครับแล้วเราก็ไปจัดกลุ่มที่วัดป่าหานางแก้วอีก
นะ
นะครับเพราะว่าที่นู่นอาจจะจัดเป็นแปดกลุ่ม นะครับอาจจะจัดเป็นแปดกลุ่ม กลุ่มละสิบลูกอย่างเงี้ยก็เป็นแปดสิบละ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะ
ตอนนี้ก็คือเราเอาหกกลุ่ม
มาให้ ชมกัน
เราเอาหกกลุ่มก่อน นะครับเนื่องจากวันนี้เป็นวันที่หนึ่ง เป็นวันที่ เปิดปฐมนิเทศ นะครับพระนักเรียนที่เข้าอบรม
นี่ก็ เป็นการบรรยากาศในการเปิดอบรมพระวิปัสสนาจารย์รุ่นที่ ห้าสิบสามนะของการปฐมนิเทศ บนศาลาหลังใหญ่
ตามอัธยาศัย แล้วก็ขอต้อนรับ พระคุณเจ้า สามเณร ที่ได้มา สมัคร เข้าโครงการอบรม พระวิปัสสนาจารย์ รุ่นที่ห้าสิบสาม หลายรูปก็มาหลายวัน หลายรูปก็เพิ่งมา เมื่อกี้ก็มีมา ถือว่าวันนี้เป็นวันที่หนึ่ง เป็นวันปฐมนิเทศ ทำความเข้าใจ ให้กับพระคุณเจ้า ที่สนใจในการปฏิบัติ เจริญวิปัสสนากรรมฐาน เพราะว่า หลักของพุทธศาสนา หลักของการปฏิบัติในพุทธศาสนาของเราก็แบ่งไว้ สองประการ ประการแรกที่เรียกว่า คันถธุระ เป็นหน้าที่ ของพระคุณเจ้า ได้บวชมา เข้าสู่ ผ้ากาสาวพัสได้นุ่งห่มผ้ากาสาวพัส
พระพี่เลี้ยง
เข้าสู่เป็นนักบวช ก็ต้องศึกษา เล่าเรียน หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อากาศ
คงไม่กล้าไปเรียกใครเราปีหนึ่งนะ คงไม่กล้าไปเคาะเรียกเกรงใจมันมีที่ว่างขึ้นไปแล้วจะเลยมองเห็นที่ว่างก็ไม่กล้าไปตั้งเห็นที่ว่างแล้วก็ลงมานั่งข้างล่าง นะครับไม่ช่วยขยับแล้วกันนะคุณจ้าเขาเรียกบอกช่วยขยับก็ขยับให้หน่อย นะตรงไหนพอที่จะว่างได้นะครับวันนี้เราจะเด็กกันหน่อยห้าวันนี้ นะครับห้าวันนี้นะครับ ห้าวันนี้ก็เราจะไปสมทบกันที่อีกวัดป่าไม่ใช่ก็มีส่วนหนึ่งก็กลับมาก็จะจัดระเบียบนะตามยอดเต็นท์เต็นท์อะไรต่างๆทั้งสิ้นจะมีกฎแขวนไว้ ที่อยู่ตามกฎแต่ละจุดแต่ละจุดตามที่ ได้ทำเป็นรูปแบบไว้แล้วนะนะก็มีมีรูปแบบของการกางกฎไว้ นะครับแล้วก็วันนี้นะตอนเย็นนะจะพักกันนะช่วยขยับ ไป เพื่อนสาธมิกที่เดินทางมาหลายที่เดินทางมาวันนี้ นะเดินทางมาร่วมนะครับปฏิบัติ นั้นก็ขยับนะพี่เลี้ยงบอกว่าอาจารย์มันแน่นเลยนะที่ทุกปีไม่แน่นไปเจดีย์มันแน่น ไม่รู้อะไรบอกแน่นเลยชั้นสองเราบอก แน่นเลยเพราะว่าเขาเป็นใหญ่ไปกลางแต่ทุกปีก็ พี่เลี้ยงช่วยบอกอย่าเพิ่งกางเต็นท์ใหญ่นี้กางไปแล้วก็ไม่เป็นไรขยับแล้วกันนะขยับ นะพอขยับตอนนี้ก็มีชื่อตอนนี้ประมาณ แปดสิบกว่ารวมสามเณร โยมด้วย เก้าสิบประมาณเก้าสิบห้า มาบวกกับแม่ชีด้วยนะ เก้าสิบห้าที่มีตัวตนอยู่นี่นะ ไม่เอาที่พระที่สมัครไว้สมัครไว้หลายรูปเลยจะมามาไม่รู้ว่า สมัครไว้แต่ดึงชื่อออกสมัครไว้กลัวไม่มาไม่มา หลายสิบรูปกลัวว่ามาแล้วจะไม่มีที่อยู่จองที่อยู่ไว้ก่อนนี่ก็ทำเป็นล็อกจองไว้ก็ไม่ได้เลย นะเพราะว่ามันจะกลัวว่ามาแล้วจะเป็นอาจารย์บอกว่ามาสมัครไว้ก่อน แจ้งชื่อมาหลายสิบรูปสมัครล่วงหน้า สมัครตั้งแต่กลางพรรษา หลายสิบรูปแต่ที่สมัครไว้ก่อนทุกปีนะไม่ค่อยมา แต่สมัครไว้ก่อนก็ไม่มาเพื่อนบอกอาจจะเกิดศรัทธา